รวมใจช่วยปกป้องอธิปไตยของชาติบรรเทาทุกข์สร้างสุขสู่ชายแดนครับ จากพระเมตตาของศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงห่วงใยในความปลอดภัยของประสบนิกรและกำลังพลตามแนวชายแดน ล่าสุดกองทุนหทัยทิพย์ที่จัดตั้งตามพระดำริมียอดบริจาคทะลุ หนึ่งร้อย ล้านบาทแล้วครับสำหรับกองทุนหทัยทิพย์ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง กันยาที่ผ่านมา โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงพระราชทานเงินส่วนพระองค์ หนึ่ง ล้านบาท เป็นทุนตั้งต้น ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาวิกฤตความมั่นคง และช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบ สำหรับเป้าหมายสำคัญและเร่งด่วนของกองทุนในขณะนี้คือการระดมทุนเพื่อสร้างกำแพง และบังเกอร์ในจุดที่จำเป็นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ทั้งในภาคตะวันออกและภาคอีสานนะครับ เพื่อสร้างความมั่นคงและปลอดภัยให้กับประชาชน รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งพระองค์ทรงกำชับให้การก่อสร้างต้องมีความแข็งแรง และให้สำรวจพื้นที่ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนที่สุด จากข้อมูลล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ ยอดบริจาครวมจากทุกภาคส่วน มีจำนวนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ครับ หากต้องการร่วมสมทบทุนที่กองทุนหทัยทิพย์นะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจของกองทุนหทัยทิพย์ครับ